สวัสดีค่ะ อยู่กับเต้ยเต้ยนะคะ
น้ำผึ้งตื่น
เอาไอ้ถุงอันนั้นก็พัดลมเตยเดียว
อยู่ข้างรถให้เอามาให้
อ๋อ
ถุงสีไหนเหรอ
สีน้ำเงินจ้ะ เอาเร็วก็ถึงแล้ว โอ้อยู่ข้างฉันก็ได้มันวางอยู่ล็อกหนึ่ง นี่ของน้องใบเตยของแอลนะคะ อยู่กับฉันค่ะ เอามาเรียกค่าถ่ายเลย เอาแนวมาถ่ายฉันเดี๋ยวนี้ แผนกคนนะคะ เจพาร่า อันนี้ขอสักคลิปก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
เชิญนะคะเป็นไง
เมื่อนี้ค่ะ ปลอดฝนนะคะ วันนี้ชมฟรีค่ะ วันที่ 7 วันที่ 7 7 ตุลานะคะ 2568 ค่ะ วันนี้อยู่ที่อำเภอใจเจริญนะคะ ไทยเจริญค่ะ ไทยเจริญกูกับเมื่อยสูกูกับอินพันละล่ะฮะไทยเจริญยโสได้พี่น้องปลอด
โอ้ยอย่ากลัวหลุดน้ำพี่เดียวสิบอกถือมาดึกเอา อันนี้แผนกขนของเรานะคะ ลงพ็อปลงขนลงทุกอย่างแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศ อันนี้เขาก็จัดคงจัดของเสร็จเรียบร้อยนะคะเรียนขึ้นเรียนเขาด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เบิ่งแต่ล็อกเบิ่งแต่ล็อกวันนี้อยู่นี่เหรอคะ โอ้วันนี้อบอุ่นอบอุ่น feel อบอุ่นมากเลยวันนี้ ทุกคนก็กำลังตื่นแล้วก็กำลังพากันมา จัดคงจัดของนะคะ นี่ข้างหลัง อันนี้ใต้ล็อกเวทีนะคะ ทุกอย่าง อันนี้ก็ยังไม่มีใครมา โอ้กลางผ้าม่านพร้อมเมื่อนี้เออน้องชายข่อยก็คือว่าตากผ้าสูงค่ะแค่
เหลือไหมเนี่ยเตยพัดลมได้เขียนซื้อไหมบอ
เขียนชี
เอาไปเปิด
เก้าอี้น้ำเด้อพี่
เก้าอี้สีดำเนี่ยนะ
สีน้ำตาล เขียนชื่อเตยเตย เบื้องหลังเบื้องหลังนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบเป็นศิลปินนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งของพ่อนะคะ พ่อศิลปินอยู่
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
ไปไหนล็อก
ล็อกล็อกจัดล็อกเขาจะตื่นกันบ่
แม่นอนแสบขนาดเลยเบิร์ดคืนแล้วก็เบิร์ดมือ
อุ้ยรถจนเมื่อยแหม่ตื่นมาจนเมื่อย เอาก็ใส่เสื้อสะท้อนแสงมาคือแท้ โอ้ยนึกว่าทีมคาร์ไว้ เอาล็อกนางงามตัวนี้ สภาพเป็นไงคือฟิวบ้านได้ตื่นบ่พี่
นอนเยอะมาก
แบบหน้าเป็นแบบฟิวบอกกูยังบ่พร้อมเฮ็ดงานเลยประมาณนี้ เอาพี่คือมีพัดลม เพราะพัดลมมันน้อยเพิ่น
เดี๋ยวสิต้องหาจังนี้เนาะของก็ได้
เอากับบ่แม่นความหมายคือมันคือมีไฟอะนะตอนแรกนะ อ๋อพัดลมน้อย ป้าสนับถือเจรันเด้อค่ะแล้วแลนมาเปลี่ยนสูทข้างในนี่ แล้วท่านนี่
จริงๆ
ฉันนับถือ
จริงๆนี่ก็ทันนะถ้าเปลี่ยน
โล
วันนี้บอกว่าเอาบอกว่ามันจะเหนื่อยเปลี่ยนทันอยู่จะเหนื่อย
มันเหนื่อย มันเมื่อยแบบมันแทบบ่มีเวลานี่แหม่แล่นอ้อมถีบอยู่ บ่ทัน
มันเปลี่ยนทันหมดแหละแต่มันเหนื่อยคือมันเปลี่ยนเสร็จแล้ววิ่งออกไปขึ้นเพลงพอดีใช่ไหม
ต้องแล่นแบบ แล่นเติบหนึ่ง
ออกมาแล้วยังไม่ได้สานตะกร้อเลย
อะอย่างนะ
ออกมาแล้วยังไม่ได้สานตะกร้อเลย
สานตะกร้อหมายถึงโก้บอก ยังว่าได้เฮ็ดอยู่ เอาบอก
ไปเข้าบ้านพัก เข้าบ้านพัก แล้วทำหัวช่วย
หัวอันไหนอีก
แต่งหัว
แต่งใหม่เบิดเลยบอก อย่าว่า
มีซอยกัน ตามมือแหมที่ว่าเขาอยู่
มีงานเข้ามีงานเข้าอีกแล้วบอ สู้ๆโอ้ย ฮะ บ่ได้อยู่น้ำ บ่รู้เรื่องเนาะเห็น ถามองุ่นองุ่นก็ว่าองุ่นหลับองุ่นบ่รู้เรื่องหยัง
ที่แรกนึกว่าไปสวดมนต์
โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าเราเอิ้นไปสวดมนต์หยังก็บ่ได้หยังบัดนี้ก็เลยทักหาองุ่นว่าเราประชุมเรื่องหยังองุ่นตอบมาว่า พี่หนูหลับหนูฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่น เลยเอา
เดี๋ยวคนฟังนอนเนี่ย
ก็เลยอ๋อโอเคโอเค ก็เลยบ่ได้อันนี้ปานใด เลยบ่รู้เรื่องว่าเพิ่นประชุมหยัง
ออกมาจากโมงเนี่ย
มาฮอดโดนแล้ว ฮอดบ่ายบ่ายสอง ไปจัดตากชุดแล้วก็เย็บกระโปรงยักเย็บจนว่าเบิดซุอัน
ถ้าได้เงียบอยู่ว่าเสียกลับไปนี่แหละจะไปสอบ
แต่เย็บเบิดซุอันเลยเพราะว่ามันเป็นรูซุอันแหมเหลือแต่มันสิสอดตอนนี้
หายแล้ว
ฮะ
หายแล้วเส้น
อัน
เลกอะหายแล้วเส้นเออ
เล็กอะ
แล้วมันหายทั้งหนาพวก
เอ้ยของเตยน่ะ เป็นรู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 ไว้
พี่ดิวไปใส่
น่าจะหายมาเมื่อวันก่อนนะแม่ที่ไหลรถไฟอ่ะเพราะตอนยกลงจากรถอ่ะเหล็กเส้นมันไหลออกตั้งหลาย
แม่นของผู้ใดผู้ไหลออกแบบเป็นพืดเลยก็มี
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไปหาอัน เหล็กอื่นมาใส่แล้ว
แม่ก็จะไปซา
มันต้องเย็บอ่ะ มันไม่เย็บไม่ได้
ไม่แล้วทำต้องแพงแล้วแม่เขาทำมาแบบ
ก็มาไปเรื่อยๆประมาณกลางฤดูก็มันจะได้กลับมาเต้น
เพราะว่าอยู่
ไม่เราเห็นคลิปล่าสุดไหมไอ้วิวเต้นอ่ะแล้วไอ้ซันตกเวที
เอาตกเวทีเหรอ
<laughs> ฉันหัวแล้วหัวอีกอยู่แบบ แล้วกระทายได้พอดีเนาะแล้วตอนเต้นตอนนั้นฉันก็หัวตอนที่มันตกอ่ะ
ว่าถ้าแม่ขอตกเวทีนะขอจีนอนอยู่หั่นล่ะก่อน ไม่สามารถขึ้นได้แล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวกลัว นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังทุกคนกับบุญไม้ในการจัดลงจัดลอกจัดของกันนะคะ แล้วก็มาเมาท์มอยกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนชุดของนางเอกทอฝันนะคะ
สวัสดีค่ะ เปลี่ยนหน้าเต็นท์
เปลี่ยนหน้าเต็นท์พระเอกตัง
ที่มีที่สิงค่ะ
<laughs> มันแคบต้องแบ่งกัน ฝั่งนั้นพวกฉันก็เลี้ยงกันเต็มอยู่ เออ ตรงนี้บันไดยังทางขึ้นยังโอเคอยู่ทางนั้นติดกกบักพร้าว
เนาะ
บู ติดแบบแคบเลยแบบยุ่งสิล่ะ ต้องแบ่งกันขึ้น
มันแคบเนาะ
แต่ใครอยู่ที่รถลำโพงลงได้อยู่ ข้างหน้าก็น้อยเดียวนึง เอานะคะวันนี้มาเจอกันได้นะคะ